มันหอมชื่นใจ สวัสดีจ้า Siri มาแล้วจ้า แซ่บๆนัวๆแกงหน่อไม้กระแสนจ้า อืม แซ่บจ้ะ มื้อนี้เราสิกินกับข้าวสวย ข้าวเหนียวบ่มีจ้ะมื้อนี้ แซ่บคือกัน หน่อไม้กระแสนบ้านเราจ้ะ มันเป็นหน่อไม้ประจำถิ่น บางบางหม้องก็บ่มีจ้ะ ขออนุญาตใช้มือ บางคนสิงงจ้ะ เอ้า มื้อนี้ Siri คือแต่งหน้าเต็มแท้แปลกๆแท้เนาะ มื้อนี้หนูก็แต่งหน้าเต็มเนาะจ้ะ ว่าสิเปิดเพจแล้วก็ถ่ายรูปงามๆ เป็นรูปโปรไฟล์ไปเด้ก็สิ เป็นแหละ ผมมันก็สิเฮ็ดใหม่เนาะจ้ะ เออกินข้าวก่อน บางคนก็สิว่า Siri หายไปไสคิดฮอดเด้เนาะ อืมการลองฟังแตงชอบทรงแบบตรงแตง ตอนนี้ Siri ก็ ดิ้นรน <laughs> ดิ้นรนนะจ๊ะ ดิ้นรนหาเงิน เปิดเพจก็สิขายพวกผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนี่แหละจ้ะ ก็สมัครเป็นตัวแทนพอได้ค่าน้ำค่าไฟเนาะ ขายอาหารเสริมของบูมนะจ๊ะ มีทุกอย่างคอลลาเจน วิตามินซี โกโก้กาแฟเนี่ยมีเบิด สมัยตะกี้นี่หนูก็ไปหาเองได้หน่อไม้เนี่ย ตอนอยู่บ้าน หน่อกระแสนี่ปีนึงสิมีเทื่อเดียวเด้จ้ะ เราก็จะมาฮูด <laughs> ฮูดนะจ๊ะ ถึงมือถึงสอนนะจ๊ะ ขออภัย บ่เน้นข้าวจ้ะมื้อนี้ กินเล่นกินได้ดอก คำนี้สำหรับคนที่คิดฮอด เอฟ ซี ทุกคนจ้ะ อืม ใส่บักพริกจักหน่อย อืม อืม นั่นนั่น อันตราย อันตรายนะจ๊ะ วันนี้ก็สิกินแบบธรรมชาติเลยนะจ๊ะ เออ กินแบบบ้านๆเฮาเลยทั้งมือทั้งซ้อนจ้ะ อยากไปหาเด้ ถ้ามีโอกาสหนูสิพาไปหาจ้ะ พาไปเบิ่งกอมันเลย เป็นๆเลย จิ้มเอาจิ้มเอาเลยจ้ะ กรอบหวานแซ่บ แซ่บ คอนเซ็ปต์คือเก่าจะเสื้อลายดอก ลายดอกฟลามิงโก้สีแดง อันนี้ตัวใหม่เลยจ้ะ บ่แม่นตัวเก่า ตัวเก่าหาบ่เห็นจักอยู่ไสละ หนูบ่ได้มาหาพี่น้องดนเนาะ มันกะ จักอยู่แจใดจ้ะ หาบ่พอ อืม เน็กมันลงไป โดนกินเทื่อนะจ๊ะปีละเทื่อ อืม อืม มื้อนี้ซดหน่อไม้กะแสนไปเบิ่งแล้วจ้า หายคิดฮอดคิดถึงกันหรือยังเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณที่รับชมจ้า